สวัสดีค่ะ คุณครูนาโอมินะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูนาโอมิจะพาเด็กๆไปรู้จักกับสระเอือ สระเอือ สระเอือ เสียงยาวนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปผสมคำสระเอือกันนะคะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามารู้จักกับสระเอือนะคะ สระเอือ มีสระเออยู่ข้างหน้า มีสระอืออยู่ข้างบน มีออ่างอยู่ข้างหลัง และตรงกลางเราจะใส่พยัญชนะต้น สระเอือ สระเอือ คุณครูนาโอมิจะใส่พยัญชนะต้นตรงกลางนะคะ คุณครูใส่ตัวอะไรคะเด็กๆ พยัญชนะตัวตอเต่า ตอเต่ากับสระเอืออ่านว่า ตอเอือ เตือ ตอเอือ เตือ คุณครูนาโอมิใส่พยัญชนะต้น ตัวขอไข่ ขอเอือ เขือ ขอเอือ เขือ คุณครูนาโอมิใส่พยัญชนะต้นตัวกอไก่ กอเอือ เกลือ กอเอือ เกลือ ค่ะ เดี๋ยวเรามาประสมคำจากภาพนะคะเด็กๆ เรามาดูเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งภาพอะไรคะ ภาพ เสือ คุณครูมีให้คือมีสระเอือ และพยัญชนะต้น 3 ตัวคือลอลิง สอเสือ และกอไก่ เด็กๆคิดว่าคำว่า เสือ คำว่าเสือ เราจะต้องเลือกพยัญชนะต้นตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราเลือกตัวสอเสือ คุณครูเอาสอเสือไปใส่นะคะ เราจะได้ว่าสอเอือ เสือ สอเอือ เสือ เก่งมากค่ะ ค่ะ ภาพถัดไปนะคะ อันนี้ภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพ เรือ เรือ เด็กๆลองฟังดูสิคะว่าเราจะใช้พยัญชนะต้นตัวอะไรคะ ต่อเต่า ขอไข่ หรือรอเรือ เด็กๆลองบอกคุณครูสิคะ เก่งมากค่ะ เราจะใช้ตัวรอเรือนะคะ เราก็จะได้อ่านว่า รอ เอือ เรือ รอ เอือ เรือ ค่ะ ภาพถัดไปนะคะ คือภาพอะไรคะ ภาพเนื้อ ภาพเนื้อ คุณครูมีสระเอือ และมีวรรณยุกต์คือไม้โท และมี งองู นอหนู ลอลิง พยัญชนะต้นนะคะ เด็กๆลองคิดสิว่าคำว่าเนื้อ เราจะใช้พยัญชนะต้นตัวอะไรคะ เก่งมากค่ะ เราจะใช้ตัว นอหนูนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านค่ะ นอ เอือ เนื้อ ไม้โท เนื้อ นอ เอือ เนื้อ ไม้โท เนื้อ ถัดไปนะคะ ภาพนี้ค่ะ คือภาพอะไรเอ่ย ภาพเสื้อ เสื้อ คุณครูมีสระเอือและมีวรรณยุกต์คือไม้โท มีแล้วคุณครูก็มีตัวต่อเต่าสอเสือและกอไก่ พยัญชนะต้นของคำว่าเสื้อ เราจะใช้ตัวไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้ตัวสอเสือนะคะ เรามาอ่านกันค่ะสอเอือ เสือ ไม้โท เสื้อ สอเอือ เสือ ไม้โท เสื้อ ค่ะและภาพสุดท้ายนะคะภาพนี้ค่ะ ภาพมะเขือ มะเขือคำนี้มีสองพยางค์นะคะ ตรงนี้ที่เด็กๆจะต้องเอาพยัญชนะต้นมาใส่ และก็ตรงนี้ค่ะคุณครูมีสระอะ และสระเอือ เรามาเริ่มกันที่คำว่ามะก่อนนะคะ มะพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ มีมอม้า ขอไข่และรอเรือ คำว่ามะต้องใช้ตัวอะไรคะ ใช้ตัว มอม้า ค่ะคุณครูมาใส่นะคะ ต่อไปนะคะเหลือคำว่าเขือ เขือ มีพยัญชนะต้นคือขอไข่และรอเรือเราจะต้องใช้ตัวไหนคะ ใช้ตัวขอไข่ค่ะ ค่ะเมื่อได้แล้วเรามาสะกดกันนะคะ มออะ มะ ขอเอือเขือ มะเขือ มออะ มะ ขอเอือเขือ มะเขือ ค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เนื้อ เรือ เสื้อ เสือ มะเขือ ให้เด็กๆอ่านเองนะคะคำที่คุณนาโอมิชี้นะคะ คำนี้ค่ะอ่านว่า คำถัดไปค่ะคำนี้ค่ะ ถัดไปนะคะคำนี้ค่ะ ต่อไปนะคะคำนี้ค่ะ และคำสุดท้ายค่ะคำนี้ค่ะ เก่งมากค่ะ ค่ะเมื่อเด็กๆอ่านผสมคำสระเอือเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้านี้นะคะ โดยให้เด็กๆอ่านสะกดคำสระเอือและเขียนให้ถูกต้องนะคะโดยคุณครูจะมีภาพมาให้ คือภาพเรือใช่ไหมคะ และคำคุณครูจะเขียนสลับตำแหน่งนะคะ ให้เด็กๆสะกดและ เขียนคำให้ถูกต้องลงไปในช่องนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ที่เราเรียนการสระเอือ คุณครูนาโอมิต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ